สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเพิ่มมูลค่าให้กับเมี่ยงคำกันนะคะ นี่คือเมี่ยงคำที่ซื้อมาห่อละยี่สิบนะคะ สองห่อสี่สิบบาท หมดนี้สี่สิบบาทนะคะ เราจะมาห่อให้ดูน่าทานแล้วก็เพิ่มมูลค่าให้ดูดีกันนะคะ แบบนี้เลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เราหยิบใบพลูที่ใบใหญ่ๆนะคะ เอาด้านนอกที่เป็นเขียวๆอยู่ข้างนอกนะคะ แล้วก็เอาตรงก้านตรงนั้นแหละค่ะ เอาออกก่อนนะคะ ถ้าเป็นภาคใต้ก็เอาวิ่นออกก่อนนะคะ เอาด้านในเข้านะคะ แล้วก็ห่อเป็นปกติเหมือนที่เราห่อเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็หยิบเครื่องเคียงนะคะ ที่ทานกับเมี่ยงคำนะคะ ใส่ลงไปเริ่มจากพริกก่อนเลย แล้วก็ขิงหอมมะนาว กุ้งแห้งนะคะ ถั่วแล้วก็มะพร้าวคั่วนะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เราเลยนะคะ อย่าใส่แน่นเกินไปนะคะ เพราะเวลาห่อมันจะล้นออกมา มันจะห่อออกมาไม่สวยเกินไป เอาพริกป่นออกนะคะ น้ำเมี่ยงคำราดนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ห่อปิดก่อนนะคะ แล้วก็ปิดซ้ายปิดขวาค่ะ ห่อปิดซ้ายปิดขวาอย่างที่ในรูปนะคะ แล้วก็จะเห็นไหมคะ จะมีรูสอดอยู่นะคะ แล้วก็ตรงช่วงยาวๆข้างบนนะคะ เราจะสอดเข้าไปในส่วนที่เป็นรอยพับนะคะ ค่อยๆเอานิ้วสอดเข้าไปในนั้นนะคะ ค่อยๆทำตามคลิปนะคะ ถ้าไม่ทันยังไงก็ย้อนกลับเข้ามาดูได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ไม้เสียบนะคะ เราก็จะได้เป็นสามเหลี่ยมพอคำอย่างนี้ค่ะ ค่อยๆจับเขาแทงเขาเข้าไปนะคะ เราจะทำอย่างนี้ให้เต็มไม้ หนึ่งไม้มีสามคำหรือสี่คำแล้วแต่นะคะ เราจะขายไม้ละสิบบาท แปดบาท สิบห้าบาทก็แล้วแต่เรานะคะ เพิ่มมูลค่าให้กับเมี่ยงคำที่ดูปกติ ทำแบบนี้ไปนะคะ จนพอใจที่เราจะใส่ในหนึ่งไม้นะคะ ก็หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้สามคำแบบนี้นะคะกำลังพอดีพอสวยนะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะจะทำใส่ สามสี่คำก็ได้แล้วแต่นะคะ เราตั้งมูลค่าก็บวกลบคูณหารค่าสินค้าเอานะคะ สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรา
ถล่มหลายแห่งในหลายเมืองทางตอนใต้ของฟิลิปปินส์ มี